สูตรเด็ด
สูตรเด็ดพี่บ่าวสวัสดีครับ
มือใส่ข้าวเลย
นี่คือ
ไป
สิต้ม ข่าตะไคร้ใส่น้ำ
อะไรนะ
ต้ม
ฮะ
ปลาเห็ดป่นเห็ดแจ่ว
ใส่อะไรวะ รสดีใช่ไหม หารสดีก็รสดีให้แล้ว วะ
ใส่ไรเลยพี่เข้มเกลือ
ใส่ไรนะครับผม เอารสดีหน่อยผมรสดีไป
เอา
มาที่ปั้นอ่ะ
นี่นะครับสไตล์เชฟ
เชฟโรเล็ต
บ่าวไทโซ่พี่น้อง นั่นคือยังไง
เชฟโรเล็ต
น้ำพารา
พารา
อ๋อ
พาราฮาวเตอร์ สีนะ
หอมกินนัว ได้กินปลาแดก
โอ้ร้านทำอะไรกัน
กินปลาแดกเจ้ากับหนวดติ้งงึกๆเลยคนน่ะ
แต่ผมต้องคัดพิเศษนะประเด็นนะ
โอ้ คักแข้งขนาดนัวขนาดนี้โอ้ย
กินมาเอาค้างหม้อเนาะ
เอาค้างหม้อเลยจัดไป
นะครับโอ้ไฟนี่คือเตาแก๊ส
เออ
สูตรโบราณ
เร่งแก๊สหน่อยเร่งแก๊สหน่อยเร่งแก๊สหน่อย
แก๊สนะโอ้ยแก๊สใช้หรอก เอาแก๊สไม่ใช้วะ
เออโอ้ยสุดยอดพี่น้องแป๊บเดียวแก๊สเนี่ยเร่งแล้วก็ได้เลย
เห็นไหมแก๊สอะไร นะครับผม เยอะ
อ่ะ นนพี่น้องไปหาใบส้มนะครับ พริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้ บ้านมันไกลกันนนขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาส้มใส่ต้มเลยพี่น้องส้มใบมอน นะฮะ
ใบ
ใบ
ใบไม้
ที่อยู่ในป่าเนาะพักยังบะ
<laughs> ฮะ
พักส้มยังบะส้ม
อะไร
เนาะลืมแล้วอ่ะ
ใบไม้สปอยแล้ว
ส้มปล่อยบ่แม่นบ่บ่แม่นนะ
ไม่รู้เลย
เอาใส่ใบแล้วใส่อะไรอีก
มาครับปลา น้ำเดือดแล้วใส่ปลาเนาะ
โอ้ อ๋อ
ไม่ดิบดีระวังนะ
ครับ
เดี๋ยวครับโอ้โหสิ ก็
กินปลาค้อใหญ่อันนี้คือ
น้ำน้อยกันไปหรือเปล่า
น้องสาวเจ้าจะกินเลยแม่นบ่เน้นเลยปลาค้อใหญ่นี่
น้อยกินปลาค้อใหญ่
โอ้
มีปลาดุกนะเต็ม
ปลาคอมีเกล็ดไหมกินนี่
มีตัวนี้มีอยู่ออกแล้ว
โอ้ถ้าไม่มีเกล็ดกินอีกแบบนึง
กินเคยกินความเพื่ออะไร
อ๋อโอเค
กินคนเดียวตอนนั้น
อ๋อ โอ
เห็นไหม้
พี่บ่าวยกขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่
ผมนะ หอมหัว
หอมเลยเอา
นี่
นี่เดี๋ยวเจ้าเห็นยังนี่
หอมหอม
เจ้าสิป่นหรือว่าเจ้าสิต้มกินเลยลูกพี่
โอ้ยปนดิ
ป่นบ่
นี่
โอ้ใส่โอ้โห
โอ้ย
เอาแบบนี้เลยบ่
นี่เลย นี่หัวไปก่อนหัว
โอ้โห พี่น้อง
นี่โอ้ปลาแข็ง นี่
ปลาค้อใหญ่มาแล้ว
ดูเนื้อ
เนื้อเปื่อยเลยลูกพี่
เนื้อ จะตาด้วยนะ
หอมเลยหอม
สุกไม่สุกดูเอา เห็นว่าไม่สุกก็ไม่รู้ยังไงแหละเนาะเนื้อลูกชนิด
โอ้ย
สีดู
นี่เชฟบ่าวไทโซ่พี่น้องโอ้โห
เอาดูก่อนกินไม่ได้ ได้มาวะ มาเอ้ยเอาเดี๋ยวมา เอาคนนี้ก่อนมันจะกินไม่ได้ไม่ติดคอ
กองไว้นี่ก่อนก็ได้นะกองไว้ข้างๆ
เนาะ เนาะ นี่โอ้ย
กินไรกลาง
ไอจี
ปลาคอมีกลางมีเกล็ดนี่ค่อยกินได้ถ้าบ่มีเกล็ดให้เมียเจ้ากิน
แต่เลยไอจี
<laughs>
นะ
เอาใส่
ว้าว ไปให้ที
พริกข้าวคั่วหัวหอมบ่บาดนี้ โอ้ยะ พี่น้องเอ้ย
มันพริกสดเราไม่มี มีเอาพริกป่น
พริกป่นน่ะหอมข้อยว่า
นี่เนาะ
พริกป่นหอมเด้ข้อยว่าเด้ แต่ก็แล้วแต่คนมักดอก บางคนก็ตำพริกสดเด้ พริกสด
เขาจะ
ต้ม เออ ต้มไว้นำกันเลย ก็ตำ ก็แซ่บอยู่
ไม่มีไง
อันนี้ อื้อหือ แบบนี้ โอ้โห พี่ โอ้โห
หอมมันนะ
หอม อ้ายะ โอ้โห
โอ้โห สีสวยเนาะ
สีสวยเลยอะ แจ่มเลยพี่น้อง
อื้อหือ หัวตามหลัง
คักแฮงเลยพี่น้อง โอ้โห ใส่หัวด้วย
หัว นี่ นี่
นี่ เอา
อย่าทิ้งดิ ของมีค่า ให้เปื่อยแล้ว ไม่ชอบเปื่อย โอ้ เอฟซีดู โอเคนะครับผม
ให้พอได้เห็นเนื้อเนาะ
ป่นปลาช่อนนะครับ เอฟซี
แซ่บแล้วบ่นี่
ชิม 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 ชิม
อ่ะ ขอชิมดู
เค็มมันหรือเปล่า เค็มมันก็ เค็มก็กินอ่ะ ทำไมได้
เมื่อกี้เจ้าปรุงน้ำเลยแม่นบ่
ปรุงคนเดียวจบ มันต้องเค็ม เค็ม เค็มก็ไม่ต้องกิน นี่
โอ้ ใส่ผงนัวหน่อยจักหน่อยนะ
แต่แล้ว โอ้ เฮ้ย แล้วไม่ได้ใส่ผงนัวว่ะ ลืมเลย
เออ
ลืมผงนัว
โอ้ย ก็ว่าแล้วนั่น อื้อหือ โอ้โห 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 ว้าย
เออ ยังคนให้มันเปื่อย เออ
เอาแบบละลายในปากเลย
เออ เอาดิ
เอา ซิมไหมบัดนี้
ดีครับ ผงนัวก็แซ่บแล้วแหละ
ป๊าด
เออ นะ ไม่ได้แกล้งพูดใช่ไหม
โอ้โห
ไม่ได้แกล้งใช่ไหม
ไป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  เอาไปเท
ผงนัว
เทใส่ถ้วย เทใส่ถ้วย
ผมไม่ใช่ชอบคุยแกล้ง
แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีไอ้
โอเคครับ รอครับ นี่ รอ นี่ ครับ
นี่ครับ บัดนี้จัด
มันเอาอยู่อ่ะ เนี่ย
โอ้โห จัดมาเต็มๆ พี่น้อง มีผักแกล้มนี่ มีหลายอย่างเลย พี่บ่าวเขาจัดให้ มีฮอดกระโดน มีฮอดผักอีตู่ ผักอีเลิศ
ตู ตู
แตงสด โอ้ ผักคุณตู่ โอ้ เอา
มาฮะ
จกข้าวก่อนพี่น้อง
กินข้าวครับผม กินข้าวด้วยกัน เช้านี้ครับผม
ข้าวเหนียวนั่ง
ซ้อน
อึ๊บ วันนี้ผมมาเป็นส่วนเกินของครอบครัวนี้นะทุกท่าน มากินข้าวกับเพื่อนผมนะครับ นี่กินข้าวกับเพื่อน แล้วก็กินข้าวกับพี่ด้วยนะครับ
มีเพื่อนมีหมูมา
เออ แจม เอามี โอ้ มีหมูมาแจม โอ้ พี่น้อง
แซ่บ
นะ มาทุกท่าน FC เด้อ กินข้าวนำกันนะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ
ต้องกินหมูก่อน
หมูก่อนบ่
หมูย่าง
ชิมแจ่วลูกพี่ก่อนนะ
แซ่บบ่เข้าไปแซ่บหรอ
เนาะ เค็ม เค็มป่ะ
เอาไป
ก็อยากปาน
มันแกง
บ่อยากปานใด บ่อยากเค็มปานใด
โอ้โห บ่เค็มบ่นี่ โอ้ยแล้ว เออ เชื่อ
จ้ำน้ำพี่น้อง
แซ่
บเว้ย
เอาไป
แซ่บ
เข้าไปเอง กินของแซ่บก่อนเดินทาง
อืม
ก่อนเดินทางไปเลย
บ่มากินปลาค้อเนาะ
มาแล้ว
กลางคืนปลาค้อ กินกลางคืน
นี่บ่ กลางคืนปลาค้อบ่มีเกล็ด กลางเว็นมีเกล็ด
ใจเลย
ของแซ่บเนาะ
ดีเด้
เปล่า
คนกินน้ำนี่มีแต่ <laughs> เสี่ยวกัน
เดี๋ยวสอนทิ่มตาแล้วลูกพี่
โอ้แซ่บคือ 10 ปียังไม่ได้กินเทื่อนึง
ฮะ 10 ปีแล้วนี่ อ๋อ ของดีของเด็ดเนี่ย
เอาใบ
ปลาค้ออะไรก็ 10 ปีเทื่อนึง
ใบขิง
บ่
ข้ออะไร
ข้อไง
มันคุ้มค่าเวลา
คุ้มค่ากับการรอคอยบ่
อย่าเล่น อย่าเล่นผมขอร้อง คุณจะโดนหนัก
ปลาแห้งตา
โอเค เนี่ย เป็นยานะ
ได้ <laughs> เฒ่า ดีเลยมีแต่เสี่ยวกันเนี่ย
มีนี่ลูกไม่จำ เยอะๆ ใครดูเรา
อย่าง
อีก
มั่วจะมูเนี่ย
หมู
เออ
เอาไปแห้ง
กินใส่เจียวแซ่บเนาะ
ปลากระโดนบ่
ปลากระโดน
โอ้ ก็แซ่บตัวเนาะ
ของเขาแล้ว
ไม่ของเขา
อ่าฮะ
ยังไง
เป็นกุยอ่อน
ได้เหรอ อื้อหือ
มีน้ำไหมคะ มีน้ำ
เพิ่นนี่มักน้ำนะเพิ่นนี่ กุหลาบก็มัก
เอาน้ำมาทิ่มแทง
อื้อหือ ต้นงิ้วก็มัก คันมีน้ำ
ทำไม
บ่มักบ่
โอ้ย มีแฮงไปเฮ็ดงานแล้ว
บ่ กินแจ่วปลาเนี่ยนะ อื้อหือ กินข้าวดู
ดู
กินแจ่วปลาเนาะ คือใจเนาะ
ตาให้มันแซ่บไปนิดนึงเถอะ
เนาะ
กล้าห้องเหรอ
ปลาขาวจันทร์สองตัวทีเดียว
คู่หนึ่งเลยมันถึงได้สองตัว
เจ้าเป็นคู่ ก็เลยมาเป็นคู่
คุณหมาน
เอ้า ขอบคุณครับ
ไอ้บ่
เรียบร้อย อิ่มนะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับ